ครับต่อ
มวยแข้งอย่างเดียวเด้อเตะอย่างเดียวเตะเตะให้มันล่วง
กรรมการ
พี่โอเว่นเรื่อยๆ
ธนเดชพักทองคำ
พี่โอเว่นเรื่อยๆพี่
ผู้ชี้ขาดบนเวที วันนี้สามยกครับสามยก ไม่อยากกระพริบตาครับเหมือนมวยใหม่ๆในพิกัดหนึ่งห้าสิบสี่กิโลกรัม แดงนี่ตากน้ำเงินสุโขทัย
พี่โอเว่นเรื่อยๆ
โอ้แข้งขวา
เต้
อ้าวมีเหลี่ยม มีเหลี่ยม ตากมีเหลี่ยม อ้าว
เต้
เปิดเอา อ้าว มา อาวุธมือเดียวมือเดียวนิดหนึ่ง ไม่นะ แดงนี่ครั้งแรก แดงครั้งแรก มา โอ้ โอ้ย
พี่เวเตะขาพี่โอเว่เตะขา
หนักแน่น ครับ ดูดูมากยกไฟจะเป็นเช่นไร แดงนี่ครั้งนี้ครั้งแรก
เตะเตะ พี่โอเว่เตะ
ไปได้เลยอย่างนี้
พี่โอเว่เตะขาพี่โอเว่เตะขา
ตลอดอยู่ที่หัวใจ อยู่ที่หัวใจ
เตะเตะเตะ
เปิด เอาละแข้งขวา สุโขทัยบุกบุกแตก
เตะเตะ
นี่กับนั้น
เออเตะเออเอ
อ้าว
อ
ดูแม่ชกสมกับเป็นไง
พี่เวนตีเขาด้วยพี่เวนตีเขาด้วย
มวยครั้งแรก โอ้ โห
พี่เวนตีเขาด้วย
เตะแรงๆหน่อยเตะ
ไม่อย่าลืม
แรงๆ
แดงนี่เป็น น้องชายของทางด้านเพชรรุ่งนะ
พี่เตะขาเขาพี่โอเว่น
อยู่จังหวัดฉะเชิงเทรา
พี่โอเว่นเตะขาเขาด้วยนะ เขาหมดแล้วเขาหมดแล้ว
นะแปดริ้ว
เราไปเรื่อยๆเราไม่ต้องเร่ง
ติดสอยห้อยตามมากับพี่ชายนี่เพชรรุ่งเพื่อนให้นะ นะ คิดอยากชกมวยก็เลยตามมาอยู่ที่ตาก
การสูงๆพี่โอเว่นการสูงๆ
กำลังยังเหลือใช่ไหมกำลังยังเหลือ
อยู่แปดริ้วนะครับ
เตะอัดเตะอัดทำคะแนนอย่างเดียวเตะอัด
เห็นพี่ชายชกอร่อยจังว่าอยากเก็บตัวบ้างก็เลยขอขึ้นนะ ของขึ้น ของขึ้นเลย จัดให้ตามคำขอ
แทงแรงๆเลยพี่โอเว่นไม่ต้องกลัวเขาเจ็บพี่โอเว่น พี่โอเว่น
นึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วไว้ลูก
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเขาเจ็บพี่โอเว่นไม่ต้องกลัวเขาเจ็บแทงเขาไปเลย
โอ้โหมวยวันนี้เปิดหัวดีแล้วอะ ก็ดีตามมาติดๆนะครับ
แทงเขาเขาก็น็อกแล้ว
โดยเฉพาะมวยคู่แรก แต่เสียดายมวยดีแต่ไม่มีคนดู เออคนน้อยไปหน่อย มีแต่คนน้อยไปหน่อยฮะ ต้องเก็บบัตรนะกระสอบ ถ้าฟรีนี่ไม่เอาเลยนะครับฟรีของฟรีคนมีกระตังเยอะนะไม่สอด คนรวยเยอะ
ไม่ต้อง
จัดนี่
แทงเขาแทงแทงไปแรงๆเลยไม่ต้องกลัวเขาเจ็บ
คนรวยเยอะเลยไม่ชอบของฟรี
ยกนี้ขอน็อก
นะ ต้องต้องต้องจัดเก็บบัตรนะฮะ คนตึม นะดูฟรีไม่ชอบของฟรีไม่ชอบอ้าว
พี่โอเว่นเตะขาเขาเลย
ยกที่สองรอบไม่รอบ
แทงแทงแรงๆไม่แทงแรงๆไม่ต้องกลัวเขาเจ็บ
แดงเพชรนพเก้าน้ำเงินโอเว่น
เออ เตะขาเขาพี่โอเว่น พี่เว่นเขาบังได้ตีเขาเลย
ชกมวยหน่วยก้านนี่ใช้ได้
ตีเลยตีเลยไม่ต้องกลัวเขาเจ็บ
โอ้โหดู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 คิดในดูคิดใน ดูคิดในแต่เอาไม่ได้ คิดแล้วเอาไม่จน มวยใหม่ เออ
พี่โอเว่นตีเลยไม่ต้องกลัวเขาเจ็บ
โอ้โห
ไม่ต้องกลัวเขาเจ็บไม่ต้องกลัวเขาเจ็บ
นี่นี่มีหมัด
ไม่ต้องกลัวเขาเจ็บ
นี่เป็นธรรมชาติ
พี่โอเว่นเขาด้วยเขาด้วย ตีแรงๆเลยไม่ต้องกลัวเขาเจ็บ
ขวามือ ยังไม่มีประสบการณ์นะครับ ครั้งนี้ครั้งแรก ผมแดง ขวาโอ้ยังติดการนะยังใช้ได้ ยังป้องกันตัวเองได้อยู่ ไม่ไม่
พี่โอเว่นตีเขาเลยไม่ต้องกลัวเขาเจ็บ เข้าวงในเลยเข้าวงในตีเขาเลยไม่ต้องกลัวเขาเจ็บ
ยังบังได้อยู่
พี่โอเว่นขาสูง
นี่
เข้าวงในเลยตีตีเขาตีเขาไม่ต้องกลัวเขาเจ็บ
เราไม่เป็นครับ เราไม่เป็น เออ นะนะ
เออ เออ
ยังบังได้
พี่โอเว่นเข้าวงใน
บัง
ไม่ต้องกลัวเขาเจ็บ
โอ้ เนี่ยบังได้เอาแล้ว
ตีตีเลยตีตีเขาตีเขาตีเขา
โอ้แดงยัง เอ๊ะ เอามาเด้อ หมดไม่รู้จะหมดยังไงแล้ว เอา เขาเก็บอาวุธได้แล้วเอา เขาเก็บอาวุธได้อะ เอาน้ำเงินเอาไง
ตีเขา
เอาไง
ตี
อ้าวจบยกที่สอง
พี่โอเว่นตีเขาเลยไม่ต้องกลัวเขาเจ็บ เขาหมดแล้วพี่เขาหมดแล้วเขาหมดแล้ว
เออ
ตีเขาไปเลย
ไม่ได้เลย หัวจิตหัวใจก็เกินร้อย แต่แดงนี่แกโอ้โหครั้งนี้ครั้งแรกจริงๆครับ
เราเรายังมีพลังเหลือเขาหมดแล้วพี่โอเว่นเขาหมดแล้ว
เดินทางมาจากนู่นเลย จังหวัดฉะเชิงเทรา
ตีอย่างเดียวตีอย่างเดียวตีอย่างเดียว
ซ้อมซ้อมมาอย่างนานแล้วสักสองวัน โอ้โห หายใจลึกๆลูกหาย โอ้ตีคู่ไว้
พี่โอเว่นกันสูง
จากการล่างก็ยังกันได้อะ อย่าเอา ดูดิ สองรอบแล้ว
พี่โอเว่นตีเขาก็เลย
เนี่ยค่อยประคบประหงมกันไปเนาะ
พี่โอเว่นเขากลัวแล้วพี่โอเว่นเขากลัวแล้ว
เนี่ย
ตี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 
แกคล้องในได้แต่เอาไม่ติด
ตีตี
อ่าเป็นมวยสักนิด
ตีเขาเขาด้วยตีเขาด้วย
เออช่วยกองรัว
อันนี้เขาต่อยสาย
ขวา
พี่โอเว่นเขาด้วยเขาด้วย
เนี่ย เนี่ย
ตีเขาเลยตีตีเลยตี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 
สมเด็จวัดระฆังช่วยชีวิต กรรมการรับใบคะแนนจากกรรมการทั้งสามท่าน
เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
ไปสุดท้าย
สู้สู้
นพรกิจศรีลอยแล้วก็ชูให้น้ำเงินนะครับน้ำเงิน นะ